ครัวคุณก้อยสวัสดีค่ะ วันนี้พาคุณมาทำโรตีโฮมเมดอร่อยอร่อยกันบ้างดีกว่านะคะสำหรับใครที่คิดถึงโรตี feel ไทยๆแล้วล่ะก็วันนี้ไม่ต้องรออาบังกันแล้วนะจ๊ะ เพราะว่าการทำแล้วก็ส่วนผสมนั้นไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยนะคะ เมื่อเตรียมส่วนผสมพร้อมแล้ว เราไปทำโรตีกันเลยดีกว่าค่ะ ขั้นตอนแรกก็ใส่แป้งลงไปเลยนะคะในอ่างผสมของเราประมาณหนึ่งถ้วยตวงค่ะ จากนั้นก็ทยอยใส่น้ำเปล่าลงไปนะคะ ก้อยเริ่มต้นด้วยสองช้อนโต๊ะก่อนค่ะ น้ำมันพืชอีกหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน อย่างที่บอกนะคะว่าน้ำต้องค่อยๆทยอยใส่ลงไปนะคะ เพราะว่าแต่ละพื้นที่นั้นความชื้นของแป้งต่างกันนะคะสำหรับสูตรนี้ก้อยใส่น้ำเปล่าลงไปประมาณ ห้าถึงหก ช้อนโต๊ะค่ะ เมื่อทุกอย่างเข้ากันดีแล้วก็นวดส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ เพื่อนๆที่มือหนักไปสำหรับการใส่น้ำก็ใส่แป้งลงไปเพิ่มได้นะคะ แต่ว่าสำหรับใครที่รู้สึกว่าแป้งแห้งไปก็ค่อยๆทยอยใส่น้ำลงไปค่ะ นี่แหละค่ะ แป้งของเราได้ที่แล้ว เช็คว่าแป้งได้ที่เป็นยังไงก็คือแป้งจะไม่ติดมือแล้วก็ไม่ติดอ่างนะคะ แบบนี้ใช้ได้แล้วจากนั้นก็ตะล่อมแป้งให้เป็นวงกลมค่ะ จากนั้นนะคะก็นำมาการีนหรือว่าเนยความเหลวอุณหภูมิห้องนะคะมาทาที่มือ แล้วก็ทำการแบ่งแป้งคล้ายๆกับการทำลูกชิ้นค่ะ แบบนี้แหละนะคะ ทามาการีนให้ทั่วเพื่อป้องกันแป้งติดกันค่ะ อ่ะเดี๋ยวทำให้กับเพื่อนๆได้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ทาเนยให้ทั่วเลย เรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นก็เอาแป้งไปพักไว้ในกล่องที่ปิดฝาสนิทประมาณ สามสิบ นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ สามสิบ นาทีผ่านไปค่ะ พร้อมแล้วเรามาทำโรตีกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มต้นก็คือทาน้ำมันนะคะ ลงไปบนแผ่นโรตีทั้งสองด้านเลย เพื่อที่จะไม่ให้แผ่นโรตีของเราติดกับกระดานนะคะ เอาละจากนั้นก็เริ่มต้นทำการตีเลยค่ะ นี่แหละนะคะ ค่อยๆตีไปแบบที่เพื่อนๆเห็นนี่แหละค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่ตีไม่เป็นนะคะ ก็อาจที่จะฝึกสัก สองสาม ครั้งก็น่าจะคล่องค่ะ แต่ว่าถ้าใครทำไม่ได้จริงๆ ก็เอาไม้คลึงขนมปังมาม้วนให้เป็นแผ่นๆแก้ปัญหาได้นะคะ แต่อย่างที่บอกว่าการทำโรตีนะคะ การตีก็เป็นขั้นตอนที่สำคัญเหมือนกัน เพราะว่าเนื้อสัมผัสของโรตีของเราจะอร่อยค่ะ จากนั้นก็เก็บมุมทั้งสี่ด้านเลย พร้อมทอดแล้วนะคะสำหรับโรตีของเราทำอีกแบบให้กับเพื่อนๆได้ดูกันดีกว่าค่ะ นี่เป็นแบบวงกลมนะคะ เราก็ตีแป้งไปตามปกติค่ะ จากนั้นก็เก็บรวบแป้งให้เป็นแผ่นยาวๆแบบนี้ แล้วก็ม้วนกลมๆนะคะ และจากนั้นก็ทำการบีบแป้งนะคะ ให้ความกลมแล้วก็ความบางตามที่เพื่อนๆชอบเลยค่ะ ใส่น้ำมันลงไปในกระทะนะคะ แล้วก็ตั้งกระทะให้ร้อนจัดค่ะ ใส่แป้งโรตีของเราลงไป ทอดไปเรื่อยๆนะคะ ให้แป้งเริ่มสุก จากนั้นก็นำเนยหรือมาการีนใส่ลงไป ทอดต่อให้โรตีของเราสุกเหลืองได้ที่แบบนี้ละค่ะ เมื่อสุกแล้วนะคะ ก็นำโรตีออกจากกระทะได้เลย เอามาไล่น้ำมันนะคะ ด้วยการบีบทั้งสองด้านแบบนี้ค่ะ จากนั้นเราก็โรยด้วยนมข้นหวานโฮมเมด ตามด้วยน้ำตาลอีกสักเล็กน้อยค่ะ พับแบบนี้นะคะ แล้วก็ห่อด้วยกระดาษอบค่ะ ให้ได้ feel ของโรตีแบบไทยๆของเรา เสร็จแล้วค่ะ โรตีรสนม เดี๋ยวทำอีกแบบให้กับเพื่อนๆได้ดูนะคะ แบบนี้เป็นโรตีไส้กล้วยช็อกโกแลตค่ะ เราก็โรยนมข้นหวานไปสักเล็กน้อยค่ะ จากนั้นก็ตามด้วยกล้วยหอมนะคะ แล้วก็ราดด้วยซอสช็อกโกแลตค่ะ ม้วนโรตีในกระดาษให้เป็นกลมๆเช่นเดิมค่ะ เสร็จแล้วสำหรับโรตีของเรานะคะ เอาเป็นว่าสำหรับใครที่คิดถึงโรตีอยากกินโรตีนะคะ รับรองว่าวิธีการทำแล้วก็ส่วนผสมไม่ยุ่งยากอย่างที่คุณคิด ครัวคุณก้อย ขอให้คุณและครอบครัวมีความสุขกับการกินโรตีกันนะคะ ความอร่อยชัวร์สไตล์ครัวคุณก้อย ส่งตรงถึงคุณก่อนใคร อย่าลืมกด ซับสไครบ์ ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ